สวัสดีครับผม Yen Solen นะครับผม วันนี้เราจะไปแกล้งนะครับผมเดี๋ยวลองไปแกล้งแถวๆเนี่ยนะฮะแถวๆละแวกผมอยู่เนี่ย
ของเมดอน ครับผมถามหน่อยเลยหัวหน้าถามมา
อโยธยาไปทางไหน
โอ้เดี๋ยวพูดเลยนะ
สาวไกลๆบน
ทางโน้นทางโน้นเลย พูดไกลๆเลยนะ
อันนี้มีแต่หมู
พี่รู้หรือเปล่าว่าทัพหลวงไปทางไหน
ทัพหลวงเหรอ ทัพหลวงก็เลยไอ้อยุธยาไปอีก
จะมาตามหาทัพหลวงเพราะว่าตอนนี้ทัพหน้าไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ได้ทัพหลวงจากอโยธยา ทัพหน้าเราแตกแน่นอน
ไปแตกกินข้าวเหนียวไปก่อนไปแตกกินข้าวเหนียวไปก่อนไปแตกกินข้าวเหนียวไปก่อน ข้าวเหนียวหมู
มองหน้าทำไมน้องมองหน้าทำไมน้อง
ไปเอา
อโยธยาไปทางไหน
ไปทางหน้าแล้วไปทางหน้าแล้วไปทางหน้าแล้ว
มาตามหาทัพหลวง
ทัพหลวง ไปหาทางไหนล่ะบัด คนขายก้อยไปแล้วคนขายก้อยไปแล้วคนขายก้อยไปแล้ว
เอายายขำอะไรยาย ผมมาตามหาทัพหลวงครับยาย
โอ้ยแล้วยายกูจับเลย
ยายอโยธยาไปทางไหน ยายตอบไม่ได้อีก ไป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 เดี๋ยวเขาจะตีหัวเอาเร็ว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 